สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง และเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล2/2ที่น่ารักทุกคนนะคะ อาทิตย์นี้มาพบกับครูติ๋มนะคะ อาทิตย์สัปดาห์ที่ 27 แล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของเรานะคะ และแบบใบงาน ผู้ปกครองมารับใบงานไปแล้ว เด็กๆทำกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามีผู้ปกครองหลายท่านนะคะ ส่งรูปถ่ายนะคะ ตอนที่เด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะระบายสี โยงภาพนะคะ ทีนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ ผักและผลไม้นะคะ เราไปดูกันได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี้สำหรับ ที่นี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าการเรียนรู้เกี่ยวกับผักและผลไม้นะคะ เด็กๆมาร้องเพลงตามครูติ๋มก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องหัดออกเสียงพูด ตามก่อนนะคะ ดูสิ ผลไม้ไทย มีลำไย และส้มโอ มะละกอ และแตงโม ผลโตโต มีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน อีกรอบหนึ่งนะคะ ดูสิผลไม้ไทย มีลำไยและส้มโอ มะละกอ และแตงโม ผลโตโต มีมากมาย มีไว้ขายและรับประทานทีนี้เรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังเด็กๆ ดูสิผลไม้ไทย มีลำไย และส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโต มีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ดูสิผลไม้ไทย มีลำไย และส้มโอ มะละกอและแตงโม ผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทานเป็นไงบ้างคะเด็กๆร้องตามครูติ๋มได้ไหม ฝึกร้องนะคะบ่อยๆตอนนี้เราจะเข้าเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ และผักนะคะ ต่อไปนะคะ ผักนะคะ ผักของเราก็มีอยู่หลายชนิดหลายประเภทนะคะ มีทั้งที่อยู่บนดินอยู่ในน้ำนะคะ เช่นนี้เด็กๆเห็นรูปภาพแล้วรู้จักบ้างไหมคะว่ามีผักอะไรบ้าง แครอทนะคะเด็กๆผักกาดกวางตุ้ง ถั่วลันเตา มันฝรั่ง มะเขือเทศใครรู้จักบ้างคะมะเขือเทศกะหล่ำปี เห็ด ผักชี มะเขือม่วงนะคะพริก ผักคะน้า บรอกโคลีผักบุ้ง ส่วนที่อยู่ในน้ำผักที่อยู่ในน้ำบางประเภทก็มีอยู่ในน้ำนะคะเด็กๆผักกระเฉดผักบุ้งผักบุ้งก็มีหลายชนิดนะคะบางชนิดก็อยู่ในน้ำนะคะแล้วก็มี บัวเห็นไหมคะ ดอกบัวเราก็นำก้านดอกบัวเขาเรียกว่าสายบัวเอามาทำอาหารได้นะคะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆผลไม้เห็นไหมคะผลไม้ ผลไม้ก็มีหลายประเภทเห็นไหมคะมีหลายสีเด็กๆรู้จักอะไรบ้างเรามาดูพร้อมๆกันนะคะเด็กๆมังคุด ส้มโอ น้อยหน่า ลำไย เงาะ มะม่วงแอปเปิ้ล มะละกอ สาลี่ แตงโม ทุเรียน ฝรั่งเห็นไหมเด็กๆสังเกตไหม ผลไม้ นะคะก็จะมีเปลือกห่อหุ้มแล้วก็มีเนื้อในมีเมล็ดใช่ไหมคะ ผลไม้ทุกชนิดก่อนที่เราจะรับประทาน เราก็ต้องควรล้างนะคะ ล้างก่อนนะคะเพราะว่า เขาจะมียาฆ่าแมลงฉีดพ่นนะคะบางครั้งเนี่ย เปลือกของผลไม้ทุกประเภทเนี่ยก็จะมีสารเคมีใช่ไหมคะก่อนที่เราจะมารับประทานบางชนิดก็จะต้องแกะเปลือกออกนะคะกินเนื้อข้างใน แล้วก็จะมีเมล็ดนะคะบางชนิดเราก็ รับประทานได้เลยใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะว่าเนี่ยเห็นไหม เงาะ เราก็ต้องแกะใช่ไหมคะแกะเปลือก ก็จะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะเดี๋ยวเราก็กินเนื้อข้างในสีขาวแล้วในสุดก็จะมีเมล็ดนะคะ มังคุดก็เหมือนกันนะคะต้องแกะเปลือกแล้วกินเนื้อข้างในสีขาวบางเม็ดก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน นะคะส้มโอ ก็แกะเปลือกนะคะน้อยหน่าเห็นไหมคะเด็กๆเนื้อข้างในจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีเมล็ดสีดำๆอยู่ข้างใน ลำไยก็เช่นกันเห็นไหมคะ แกะเปลือกออกแล้วข้างนอกก็แกะเปลือกเสร็จแล้วก็จะถึงเนื้อใน เวลาเรารับประทานเนื้อในก็จะไปเจอใส่เมล็ดนะคะอยู่ในสุดเลยมะละกอ ผิวเห็นไหมคะว่าของทุเรียนจะเป็นหนามแหลมนะคะเวลาเราจะรับประทานเนื้อในเนี่ยเวลาแกะก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่า หนามของทุเรียนนะคะคมเวลา ทิ่มแทงมือเราอาจได้รับบาดเจ็บนะคะ ต่อไปไปดูอีก เห็นไหมคะ ผัก นี่ผักลักษณะรูปร่างของผักก็แตกต่างกันไป ก็เหมือนผลไม้นะคะผลไม้ก็มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป ผักก็เช่นเดียวกันนะคะผักบุ้งเป็นใบเห็นไหมคะ ส่วนแครอทที่เรากินเรียกว่าหัวนะคะกินหัวแครอทฟักทองก็เป็นลูกนะคะ เป็นลูกกลม มะเขือเทศก็เป็นลูกกลมผักกาดขาวจะเป็นใบนะคะใบของหุ้มเป็นหัวนะคะ ส่วนถั่วพูเห็นไหมคะเด็กๆก็จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะไว้สำหรับ เราไว้กับจิ้มกับน้ำพริกดิบเราก็กินได้หรือว่าจะลวกเอาไปผัดแล้วก็เอายำได้นะคะ ถั่วพูนะคะแล้วผักคะน้า ก็มีลักษณะของเป็นรูปร่างใบนะคะจะเป็นใบนะคะผักคะน้า มะเขือเปราะมะเขือเปราะก็จะเป็นลูกๆนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนผักผลไม้ ก็จะเป็นเห็นไหมคะเด็กๆก็จะมีสีแดง สีแดงก็มีมะเขือเทศ สตรอเบอรี่นะ แตงโมนะคะมีสีแดง สีเหลือง สีส้มก็จะมีแครอทมะละกอ ฟักทอง ข้าวโพดใช่ไหมคะ แล้วสีเขียว สีเขียวก็จะมีบรอกโคลีผักคะน้า ผักบุ้ง แอปเปิลเขียวก็มีนะคะเด็กๆแล้วก็ฝรั่งนะคะ ผักผลไม้ก็มีหลายสีหลายประเภทเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆต่อไปนะคะนี่เห็นไหมคะสีม่วง เด็กๆเคยเห็นไหมคะกะหล่ำดอกสีม่วงนะคะมี มันม่วงพริกหยวกพริกหยวกก็สีม่วงมีนะคะถั่วเห็นไหมคะ กะหล่ำปีก็เป็นสีม่วงนะคะ แล้วมัมเบอรี่นี่คือผลไม้นะคะลูกมัมเบอรี่ก็เป็นสีม่วง มังคุดก็สีม่วง เห็นไหมคะเด็กๆมะเขือเทศลูกเมื่อกี้จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะมะเขือเทศสีม่วงก็มีนะคะเด็กๆมีหลายชนิดเลยมะเขือยาวที่เป็นสีม่วงก็มีสีเขียวก็มีใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเนี่ยรูปร่างลักษณะของผักผลไม้ที่แตกต่างกันออกไปก็มีมากมายนะคะ เด็กๆที่บ้านน่ะมีอะไรบ้างเอ่ยที่คุณครูพูดไป มะม่วงมีไหมคะ มะละกอ บ้านใครมีบ้างเอ่ย กล้วยนะคะส่วนมากจะเป็นกล้วยนะคะที่บ้านเราก็มีนะคะตอนเย็นนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายอยู่ที่บ้าน ลองพากันสำรวจนะคะที่บ้านเรามีผัก มีผักอะไรบ้างมีผลไม้อะไรบ้างนะคะแล้วถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูติ๋มด้วยนะคะ อย่างเช่นที่บ้านอาจจะมีผักกาดที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายปลูกไว้ใช่ไหมคะ ผักตำลึง บ้านเราก็เรียก ผักแคบนะคะลูกผักตำลึงนะคะผักแถวบ้านเรา ผักแค ผักชะอมนะคะผักชะอมก็คือผักหลักนะคะเด็กๆถั่วนะคะว่า คุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้แถวแถวบ้านไหมนะคะนี่คือพวกผักนะคะ เราลองดูสำรวจดูอีกดูต่อไปนะคะว่า ผลไม้ภายในบ้านของเรามีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีต้นขนุนใช่ไหมคะ ต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีกล้วยออกมาให้เรา มีลำไย มีส้มโอนะคะ บางบ้านเขาปลูกไว้นะคะลูก มีส้มโอนะคะ มีอะไรอีกลูกมีอะไรอีกคะ มีมะขามนะคะมะขามก็ถือว่าเป็นผลไม้นะคะลูก เดี๋ยวตอนเย็นนี้ ชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายไปสำรวจดูนะคะว่าที่บ้านมีอะไรบ้างเอ่ยส่วนบ้านครูติ๋มมีมะละกอนะคะมะละกอและมะขามนะคะลูกๆมะละกอเนี่ย เวลามะละกอสุกเราก็รับประทานได้เลยส่วนมะละกอดิบ ครูติ๋มเอาไว้ทำส้มตำนะคะเด็กๆเอานะคะเดี๋ยวกิจกรรม ถัดไป นี่นะคะที่ครูติ๋มให้ไปก็คือการประดิษฐ์แครอท นะ ประดิษฐ์แครอท จากกระดาษที่คุณครูให้ไปนะคะเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับผักผลไม้ เด็กๆอย่าลืมนะคะตอบมาด้วยนะคะว่าผลไม้ที่ครูติ๋มบอกไปมีอะไรบ้างอย่างเช่นอะไรคะเด็กๆทบทวนกันหน่อย แตงโม ใช่ไหมคะมีลักษณะลูกกลมๆกล้วยมีไหมคะบ้านใครมีกล้วย มะม่วงนะคะลำไย แอปเปิ้ลอย่างนี้นะคะแล้วก็ เด็กๆก็บอกมานะคะว่าลักษณะผลไม้ที่ลูกเห็นน่ะเป็นยังไงลักษณะกลมลักษณะเป็นเหลี่ยมหรือรูปยาวรีอะไรนะคะแล้วผักด้วยนะคะเรารู้จักผัก อะไรบ้างเอ่ยนะ ลองทบทวนดูเสร็จแล้วก็เวลาคุณพ่อคุณแม่ถามเราก็จะตอบได้ใช่ไหมคะหนูชอบรับประทานผลไม้อะไร คิดด้วยนะคะเด็กๆคิดนะเอ๊ะว่าตัวเองชอบผลไม้อะไรใช่ไหมคะ อย่างครูติ๋มเนี่ยครูติ๋มชอบอะไรรู้ไหมครูติ๋มชอบมังคุดค่ะมังคุดจะมีลักษณะกลมๆสีม่วงนะคะเวลารับประทานเราต้องแกะเปลือกออกใช่ไหมคะเราจะกินเนื้อในจะมีสีขาวหวานอมเปรี้ยวค่ะเด็กๆมังคุดนะคะ ครูติ๋มชอบมังคุดหนึ่งอย่างแล้ว ต่อไปอันที่สอง ครูติ๋มชอบมะขามค่ะลูก มะขามสุกนะคะดิบมันจะเปรี้ยวมากครูติ๋มกินไม่ได้ดังนั้นเนี่ยครูติ๋มจะชอบมะขามจะเป็นฝัก เป็นฝักยาวๆแล้วก็มีเมล็ดข้างใน เวลาเรารับประทานก็ต้องแกะเปลือกมะขามออกก่อน แล้วก็กินเนื้อใน ส่วนเมล็ดข้างในสีดำๆเราทานไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเอาทิ้งไป หรือบางคนก็นำเมล็ดเอามาเล่นได้ หรือทำตัวต่อเป็นเจ้าหนอนก็ได้นะคะ เด็กๆแล้วแต่เราว่าเราจะเอามาประดิษฐ์อะไรได้อีกนะ นอกจากที่เรารับประทานแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบผลไม้อะไร บอกให้คุณพ่อคุณแม่นะคะว่าหนูชอบอะไรกันนะคะ ผลไม้หรือผัก เด็กๆก็ต้องกินผักด้วยนะคะ กินผลไม้กินผักนะคะ กินประเภทโปรตีนด้วย อย่างเช่นกินหมูกินไข่ อาหารจะได้ครบ5หมู่นะคะ นะคะสำหรับวันนี้ ครูติ๋มก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ในการทำใบงานที่ฝากให้ไป นะคะ ระบายสีโยงเส้นจากผู้รูปภาพ เวลาระบายสีก็ให้สวยๆนะคะ อย่ารีบทำนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนนะคะ ฝึกเขียนเลข2นะคะ เลข2อาราบิก เขียนจากด้านซ้ายมือไปหาขวามือนะคะ ห้ามเขียนจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะทำไม่เป็นนะคะ สำหรับวันนี้ครูติ๋มก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ